สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนโกโก้พันธุ์ I.M.1 ของคุณพี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกสวนนี้เป็นสวนเล็กที่คุณพี่นพวรรณปลูกไว้เมื่อเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตรงนี้นะครับ พื้นที่ก็สามไร่ นะครับ แต่ก็เป็นร่องน้ำเป็นสระน้ำ นะครับ นี่ก็จะให้เห็นว่าในสวนของท่านท่านจะยกร่องทั้งหมดเลย แล้วก็นำโกโก้ แล้วก็หมาก กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับโกโก้ จะเห็นว่าต้นโกโก้สวนนี้อายุยังไม่ถึงปีต้นก็ไม่ค่อยโตแข็งแรง แต่จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับว่า โกโก้ที่อยู่ใต้ร่มเงาที่มีพืชพี่เลี้ยงอย่างกล้วย ก็ทำให้โกโก้โตแข็งแรงสมบูรณ์ แถวนี้ทั้งแถวโกโก้โตแข็งแรงสมบูรณ์หมด เพราะว่ามี พืชพี่เลี้ยงมีร่มเงา มีแดดลำไรจากกล้วยนะครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้าที่คุณพี่นพวรรณได้นำมาปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงนี่ครับ เป็นสวนกล้วยเลยนะครับ และหน่อของกล้วย คุณพี่แพะก็ได้แยกหน่อเอาไป ปลูกแซมผสมผสานกับ สวนโกโก้ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นแนวคิดเกษตรกร สี่จุดศูนย์ ของพี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง ไขมันสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม แปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์แล้วหอม นี่คือลักษณะเด่นและอัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 คุณพี่นพวรรณได้ปลูกไว้ทั้งสวนใหญ่และสวนเล็ก สวนใหญ่ พื้นที่ ยี่สิบ ไร่ อายุ หนึ่งปี ห้า เดือนก็เริ่มติดดอกออกผลแล้ว และสวนเล็กในพื้นที่ตรงนี้ สาม ไร่กว่า แล้วพี่นพวรรณก็นำหมากพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งมาปลูกแซมนะครับ ใน ต้นหมากก็จะมีระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับนี่ฮะและต้นโกโก้ก็จะมีระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ให้เขา และนอกจากระบบน้ำตรงนี้แล้ว คุณพี่นพวรรณขุดร่องยกร่องนะครับ และในร่องก็เลี้ยงหอยปูปลาเสาที่เห็นก็จะเป็นเสาที่ ใช้ ปักไว้เพื่อให้หอยมาเกาะ นะครับ เมื่ออายุหอยเขาได้แล้วเขาก็เก็บหอยขายได้อีก นี่ก็เป็นแนวคิด ของพี่นพวรรณเกษตรกร สี่จุดศูนย์ จริงๆครับ ต้องขอชื่นชมพี่นพวรรณนะครับ แม้ว่าร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยในการที่จะมาติดตามดูแลเดินดูสวน แต่ท่านบริหารโดยใช้สมองใช้ความคิด และคนงานของท่านคือพี่แพะเป็นคนที่ดีมาก ช่วยดูแลสวนของคุณพี่นพวรรณได้อย่างดีนะครับ นี่ครับทำให้เกษตรกรประสบผลสำเร็จนะครับ ที่จะทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามีความคิดที่ดี แล้วพัฒนาสวนของเรา พัฒนาพื้นที่ของเราให้ เกิดประโยชน์สูงสุด คุ้มค่าสูงสุดนะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นต้นอินทผลัม แล้วก็มีกล้วยปลูกอยู่ แล้วตรงนี้ก็ เป็นสระใหญ่เลยเลี้ยงปลาดุก และก็ปลากดคลังนะครับ เป็นสระใหญ่เลยนะครับสระตรงนี้เป็นสระใบใหญ่แล้วบ่อน้ำที่เจาะจากบ่อน้ำบาดาลก็มีอยู่สามบ่อด้วยกัน พื้นที่ตรงนี้รวมทั้งหมด ห้าสิบ กว่าไร่นะครับ ที่คุณพี่นพวรรณได้บอก คุณพี่นพวรรณบอกว่า ถ้าโกโก้รุ่นแรก ยี่สิบ ไร่โตแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็จะปลูกรอบ ต่อไปอีกพื้นที่ใกล้ๆที่คุณพี่นพวรรณอยู่ เห็นว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจปลูกง่ายโตเร็ว ทนแล้งให้ผลผลิตสูง ตลาดต้องการคือโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ใครพี่น้องเกษตรกรที่สนใจปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ถ้าจะมาดูสวนดูแปลงดู สวนตัวอย่างก็ติดต่อพี่นพวรรณได้ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ต้องกราบขอบพระคุณ คุณพี่นพวรรณและพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สนใจปลูกโกโก้ติดต่อดรพัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ